ตอนที่ 416 สมาชิกใหม่แห่งดินแดนนิรันดร์ ดินแดนผู้ฝึกฝนถูกยึดคืนอย่างสมบูรณ์ และหลังจากนั้นสตาร์ไลท์ก็ผ่อนคลายขึ้นมาบ้าง สตาร์ไลท์ตาข่ายการอวกาศที่เสียหายเหล่านั้น ต้องการให้เจ้าจัดเรียงใหม่ ผู้อาวุโสหยวนร้องขอ มันง่ายที่จะทำลาย แต่ยุ่งยากในการจัดวาง เทพสตาร์ไลท์แทบจะไม่แสดงท่าทีไร้หนทางเลย การซ่อมแซมตาข่ายการอวกาศที่เสียหายทั้งหมดนั้น ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1,000 ปี ในตอนที่ตัดสินใจขยายอาณาเขต ผู้ฝึกฝนเลือกกลุ่มที่หนาแน่นที่สุดจาก 3,600 โลก เนื่องจากกลุ่มโลกบางกลุ่มอยู่ห่างไกลกันเกินไป ทำให้การจัดวางตาข่ายการเป็นเรื่องยากยิ่ง ตอนนี้เทพสตาร์ไลท์กำลังซ่อมแซมตาข่ายการอวกาศของกลุ่มโลกหลายร้อยกลุ่ม ซึ่งต้องใช้ความพยายามเป็นพันปีแล้ว ท่านสตาร์ไลท์ หากต้องการความช่วยเหลือแจ้งพวกเราได้เลยนะ หลัวเฟิงกล่าว การซ่อมแซมตาข่ายการอวกาศต้องใช้วัสดุพิเศษบางอย่าง อู่หลานหัวเราะเบาๆข้างกาย สตาร์ไลท์นั้นร่ำรวยกว่าเจ้ามาก หลัวเฟิง เจ้าไม่จำเป็นต้องช่วยเขาก็ได้ สตาร์ไลท์ส่ายหัว ข้ามีเรื่องสำคัญมากที่ต้องให้หลัวเฟิงช่วย อ้อ หลัวเฟิงสงสัย เมื่อทุกอย่างพร้อมข้าจะคุยกับเจ้าอย่างละเอียด สตาร์ไลท์ยิ้มเล็กน้อย ในฐานะผู้หยั่งรู้ทางกาลเวลาที่แข็งแกร่งที่สุดในห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต เขาคือผู้ที่เข้าใจมันมากที่สุด เขาก็มีปัญหาเช่นกัน แต่ไม่มีเทพคนใดสามารถช่วยเขาได้ และเขาคิดว่าเมื่อหลัวเฟิงผู้เชี่ยวชาญสองวิถีหุ่นหยวนปรากฏตัว เขาอาจจะช่วยได้ ในอนาคตที่สตาร์ไลท์เฝ้ามองหลัวเฟิงผู้เชี่ยวชาญสองวิถีแห่งชีวิตและความตาย จะมีพลังต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่ามาก ตกลงเรียกข้าได้ทุกเมื่อเลยนะ หลัวเฟิงพยักหน้าเขาชื่นชมเทพสตาร์ไลท์อย่างมาก เพราะสตาร์ไลท์มีส่วนช่วยค่ายฝึกฝนมากมายมหาศาล ทันทีที่สตาร์ไลท์พูดหลัวเฟิงก็เต็มใจช่วยเหลือ จินที่มองอยู่จากด้านข้าง เขาและหลัวเฟิงถูกมองว่าเป็นคู่หูที่ลงตัว เมื่อมีหลัวเฟิงอยู่เคียงข้าง เขาสามารถใช้วิชาต้องห้ามของร่างอวตารเพลิงเป็นวิชาคู่กายได้ หลัวเฟิงยังสามารถปกป้องเขาจากอันตรายได้มากมาย แต่ความไม่พอใจเล็กๆ น้อยๆในใจทำให้จินลังเลที่จะพูดอะไรต่อ หลัวเฟิง ถ้าเจ้าเต็มใจช่วยสตาร์ไลท์ เจ้าก็ต้องช่วยข้าในอนาคตด้วยเช่นกัน ท่านโม่หมานหัวเราะ ข้าว่างเมื่อไหร่ข้าก็จะไปแน่นอน หลัวเฟิงตอบหมิงห่วงยิ้มเล็กน้อยเมื่อเข้าใจนิสัยของหลัวเฟิงแล้ว รู้ว่าถ้าขอหลัวเฟิงก็ยินดีช่วยแน่นอน จินโม่หมานและหมิงหวงทั้งสามคนนี้เหมาะมากที่จะร่วมมือกับหลัวเฟิง เมื่อพวกเขาร่วมมือกัน พวกเขาสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าผลรวมของแต่ละส่วนได้ ต่อไป เรามาสร้างดินแดนที่พังทลายให้เรียบร้อยกันเถอะ ผู้อาวุโสหยวนกล่าว เหล่าขุนนางพยักหน้า ในดินแดนของตนมีส่วนต่างๆที่พังทลายลงในช่วงที่ดินแดนล่มสลายพวกเขาทั้งหมดได้รับความเสียหายในระดับที่แตกต่างกันไป ดินแดนผู้ฝึกฝนเข้าสู่ช่วงการก่อสร้างครั้งใหญ่ และในที่สุดค่ายทั้งหมดก็กลับสู่ความสงบ ค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดได้รับความสูญเสียครั้งใหญ่ และค่ายไอพีซึ่งเพิ่งเผชิญกับความพ่ายแพ้ไม่กล้าที่จะรุกรานค่ายผู้ฝึกฝนอีกต่อไป ส่วนกองกำลังอื่นๆที่อ่อนแอกว่าล่ะ ในเวลานี้พวกเขาไม่กล้าที่จะปรากฏตัวเลย กลุ่มโลก 3,600 ค่อยๆกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ภายในโลกต้นกำเนิดแห่งหนึ่งของกลุ่มโลกมืด ภายในคฤหาสน์ถ้ำที่ถูกปิดผนึก มีเพียงสิ่งมีชีวิตเดียวที่อาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยว อดทนไว้ ข้าต้องอดทนไว้ ร่างหนึ่งขดตัวอยู่ตรงนั้น ตัวสั่นเทาสติสัมปชัญญะ จมดิ่งดิ้นรนอยู่ในดินแดนมายานับไม่ถ้วน เขาคือผู้สร้างเมืองแห่งเมืองอยู่หลาน ปรมาจารย์วังหยวนเซียง ผู้ซึ่งหลังจากออกจากเมืองอยู่หลานไป เพราะหลัวเฟิง ได้ขับไล่ร่างอวตารภายนอกทั้งหมด และกลับไปยังโลกต้นกำเนิดเพื่อต่อต้านมลภาวะอย่างเต็มที่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปมลภาวะแห่งความทรงจำก็ยิ่งหนักหน่วงขึ้น เขาไม่สามารถฟื้นคืนสติได้อีกต่อไป ดิ้นรนอยู่ในภาพลวงตาอย่างต่อเนื่อง ความมุ่งมั่นอันแรงกล้าที่จะมีชีวิตรอดของเขายังคงดิ้นรนต่อไป ดิ้นรนออกจากภาพลวงตาหนึ่ง เพียงเพื่อเผชิญหน้ากับอีกภาพลวงตาหนึ่ง เขาแยกแยะไม่ออก แม้แต่ความจริงกับภาพลวงตา อาข้าไม่รู้ข้าไม่รู้จริงๆว่าอะไรจริงอะไรเท็จ อาจารย์แห่งวังหยวนเซียง รู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส การที่ข้าสามารถรับรู้ถึงการแยกแยะไม่ออกได้นั้น หมายความว่าข้ายังไม่ยอมแพ้โดยสนิท จิตสำนึกของอาจารย์แห่งวังหยวนเซียง ถูกมลทินแปดเปื้อนอย่างหนัก มีเพียงความมุ่งมั่นอันแรงกล้าเท่านั้นที่ค้ำจุนเขาไว้ ท่านหยวนเซียง ท่านหยวนเซียง เสียงดังกึกก้อง พลังหนึ่งพุ่งทะลุคฤหาสน์ถ้ำที่ปิดตาย ปรากฏกายขึ้นเคียงข้างอาจารย์แห่งวังหยวนเซียง ข้าส่งข้อความไปแล้ว แต่กลับไม่มีเสียงตอบรับมาท่านสูญเสียการควบคุมแม้แต่คฤหาสน์ถ้ำของท่านเอง ร่างนั้นมองอาจารย์แห่งวังหยวนเซียงที่บิดเบี้ยวและสั่นเทาพลางส่ายหัวเบาๆ นี่คือผู้นำทางของเขาบนเส้นทางการฝึกฝน ครั้งหนึ่งเขาเคยเชี่ยวชาญเส้นทางหุนหยวนสองเส้นทาง บัดนี้เขาไม่สามารถควบคุมคฤหาสน์ถ้ำของตัวเองได้ เขาไม่สามารถจัดสรรความคิดใดๆได้เลย สูญเสียการรับรู้โลกภายนอกไปทั้งหมด ท่านพี่โชคดีจริงๆ ร่างในชุดคลุมสีน้ำเงินยื่นมือออกไป ถือขวดหยก หยดน้ำค้างใสดุจคริสตัลร่วงหล่นลงมา ลงบนตัวอาจารย์แห่งวังหยวนเซียง ผสานรวมเข้ากับร่างกายของเขา หยดน้ำค้างใสดุจคริสตัลนี้ หลอมรวมเข้ากับจิตวิญญาณของอาจารย์แห่งวังหยวนเซียง ชำระล้างสิ่งผิดปกติทั้งหมด เสริมสร้างจิตวิญญาณของเขาขึ้นอย่างมาก อาจารย์แห่งวังหยวนเซียงลืมตาขึ้น จ้องมองภาพคฤหาสน์ถ้ำเบื้องหน้าอย่างว่างเปล่า มองไปที่ชายในชุดคลุมสีน้ำเงินที่อยู่ตรงหน้า นี่คือความจริง อาจารย์แห่งวังหยวนเซียงรู้สึกถึงความมั่นใจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ณ ขณะนี้เขาอยู่ในสภาพที่พร้อมที่สุด เขาสามารถใช้พลังอันสูงสุดของเขาได้อย่างเต็มที่ แม้ว่ามลทินแห่งความทรงจำจะยังคงอยู่ แต่จิตวิญญาณอันทรงพลังของเขาสามารถระงับมลทินนั้นได้อย่างเต็มที่ ตู่ฟางสหายรักเกิดอะไรขึ้น หยวนเซียงผู้เป็นเจ้าสำนักมองไปยังสหายเก่าจากบ้านเกิด มลทินที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูง ตามหลักเหตุผลแล้ว มีเพียงจิตวิญญาณของข้าเท่านั้นที่หลุดออกจากกรงได้ ข้าจะรู้สึกดีขึ้นได้ยังไง แม้แต่จิตวิญญาณของข้าก็รู้สึกแข็งแกร่งขึ้นมาก นี่คือหยาดน้ำค้างแห่งชีวิตที่เทพผู้ยิ่งใหญ่หลัวเฟิงประทานให้ ตู่ฟางยิ้ม ท่านสั่งให้ข้านำมาให้ท่าน หยาดน้ำค้างแห่งชีวิตนี้สามารถเปลี่ยนแปลงและเสริมสร้างจิตวิญญาณของท่าน ระงับมลทินได้สำหรับเทพการแก้ไขมลทินแห่งความทรงจำที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมระดับสูง เพียงอย่างเดียวสามารถมีทางออกได้มากมาย หยาดน้ำค้างแห่งชีวิต เพียงหยดเดียวที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณก็เพียงพอแล้ว ท่านหลัวเฟิงยังกล่าวอีกว่า หากผู้ใดต้องการแก้ไขมลทินแห่งความทรงจำให้หมดสิ้น ก็สามารถไปพบท่านในกลุ่มโลกมืดได้ ท่านจะลบมลทินแห่งความทรงจำที่ซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณของท่านด้วยตนเอง ตู่ฟางกล่าว ท่านหลัวเฟิงยังกล่าวอีกว่า มลทินนี้จะไม่เป็นอันตราย แต่จะมอบผลลัพธ์คมเมื่อจิตวิญญาณของท่านแข็งแกร่งขึ้น ปรมาจารย์แห่งวังหยวนเซียง ฟังด้วยความงุนงง หลัวเฟิงเหรอ ปรมาจารย์แห่งวังหยวนเซียง หลังจากกลับมายังบ้านเกิดณโลกแห่งต้นกำเนิดได้ผนึกกำลังตนเอง มุ่งความสนใจไปที่การต่อสู้กับมลทินเพียงอย่างเดียว และไม่รับรู้เรื่องราวภายนอก เมื่อไม่นานมานี้ ค่ายฝึกฝนของเราได้ให้กำเนิดเทพผู้ยิ่งใหญ่คนใหม่ ท่านหลัวเฟิง ตู่ฟางกล่าวด้วยความตื่นเต้น และภาคภูมิใจ ท่านหลัวเฟิงร่วมมือกับผู้อาวุโสหยวนจิน และขุนนางเทพท่านอื่นๆ ได้เอาชนะค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดอย่างราบคาบ พวกเราชนะสงครามครั้งนี้อย่างราบคาบแล้ว กลุ่มโลกมืดในฐานะบ้านเกิดของท่านหลัวเฟิง ได้พัฒนาไปอย่างมาก ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ในปัจจุบันเจริญรุ่งเรืองกว่าแต่ก่อนมาก ด้วยร่างที่แท้จริงของท่านหลัวเฟิงสถิตอยู่ที่นั่นอย่างถาวร รับใช้โดยเหล่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงนับพัน และบ่อยครั้งที่สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกมาเยือน ปรมาจารย์แห่งวังหยวนเซียง ฟังด้วยความตกตะลึง ว่าหลัวเฟิงผู้น้อยผู้มีพรสวรรค์ผู้ไขปริศนาในเมืองอยู่หลาน กลายเป็นเทพระดับสูงสุดในห้วงมิติหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขตงั้นเหรอ ปรมาจารย์แห่งวังหยวนเซียงรู้ดีว่า เจ้าคือตัวตนสูงสุดในห้วงมิติหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต เพราะบรรพบุรุษมีข้อบกพร่องและอาจล่มสลายได้ หลัวเฟิงกลายเป็นเทพแล้วเหรอ ปรมาจารย์แห่งวังหยวนเซียงยังคงจำฉากแรกเมื่อพบกับหลัวเฟิงได้อย่างชัดเจน ตอนนั้นเขารู้สึกว่าหลัวเฟิงมีศักยภาพมหาศาล แข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์วังเว่ยหยาง และปรมาจารย์ไกถา จึงมอบผลึกหุ่นหยวน 50,000 ล้านชิ้น ส่วนการบริจาคในภายหลังให้กับเมืองอยู่หลานนั้น เป็นเพราะเมืองอยู่หลานต้องเผชิญกับหายนะ ระหว่างความเป็นความตาย และหลัวเฟิงเป็นผู้กอบกู้เมืองอยู่หลาน ซึ่งไม่ถือว่าเป็นความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือที่แท้จริงคือ คริสตัลหุนหยวน 50,000 ล้านชิ้น สำหรับหลัวเฟิง ผู้อ่อนแอในตอนนั้น มันช่วยได้มาก ต้องรู้ไว้ว่าก่อนหน้านี้ หลัวเฟิงทำได้เพียงฝึกฝนวิชาอย่างยากไร้ ไม่ยอมซื้อตำราอ้างอิงสายเลือดหุนหยวน ท่านหลัวเฟิงกล่าวว่า ท่านสามารถไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด เพื่อพบเขาได้ทุกเมื่อ ตู่ฟางรู้สึกอิจฉาอย่างมาก ที่ผู้ฝึกฝนที่อ่อนแอในกรงทักปรารถนาที่จะได้พบกับร่างที่แท้จริงของเทพผู้นั้น หายากเหลือเกิน ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าสำนักหยวนเซียงตระหนักดีว่าการกระทำอันดีเพียงครั้งเดียวของเขานั้น ได้รับผลตอบแทนเป็นพันล้านเท่า ความโปรดปรานต่อขุนนางเทพงั้นเหรอ มีเพียงเมื่อขุนนางเทพอ่อนแอมากเท่านั้น ที่จะมีความหวังที่จะทำมันให้สำเร็จ กลุ่มโลกมืด หลัวเฟิงมองไปในระยะไกลดวงตาของเขามองทะลุผ่านกำแพงนับไม่ถ้วน และมองเห็นเจ้าสำนักหยวนเซียงในขณะนั้น ตลอดการเดินทางเขานึกถึงผู้คนที่แสดงความเมตตาต่อเขา ถึงเวลาไปยังดินแดนแห่งนิรันดร์แล้ว ด้วยความคิดหลัวเฟิงฉายภาพจิตไปยังห้วงอวกาศอันว่างเปล่า ใกล้กับดินแดนแห่งนิรันดร์ในระยะไกลอันไร้ขอบเขต เริ่มค่อยๆย่อร่างอวตารของเขาลง หากเป็นสงครามแน่นอนว่าร่างอวตารหลักแห่งการต่อสู้จะต้องถูกส่งไป เพราะร่างอวตารดูดซับพลังงานช้าเกินไป การฟื้นคืนพลังให้กลับมาแข็งแกร่งเท่า ร่างอวตารหลักแห่งการต่อสู้ ประสิทธิภาพในการเดินทางจะสูงกว่ามาก เพียงแค่การไปยังดินแดนแห่งนิรันดร์ก็ต้องการเพียงร่างอวตารธรรมดาเท่านั้น คือท่ามกลางภูเขาลอยฟ้าของความว่างเปล่า หุนหยวน ร่างอวตารหลัวเฟิงได้ถือกำเนิดขึ้น จากนั้นก็เริ่มดูดซับพลังงานอย่างช้าๆ ร่างอวตารนั้นอ่อนแอมาก และดูดซับพลังงานได้น้อยมากตามธรรมชาติ เมื่อเวลาผ่านไปดูเหมือนจะเกิดการหลอมรวมเป็นก้อนหิมะ ร่างอวตารค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น และดูดซับพลังงานมากขึ้น ประมาณ1วันโลก ต่อมาในที่สุด มันก็ฟื้นฟูพลังงานสำรองเหลือประมาณ3ในหมื่น แทบจะเรียกได้ว่าเป็นร่างอวตารที่อ่อนแอ สามารถกำจัดสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกทั้งหมดได้ ไปยังดินแดนแห่งนิรันดร์ จากนั้นหลัวเฟิงจึงมุ่งหน้าไปยังดินแดนแห่งนิรันดร์ไม่มีทางเลือกการจัดการคนนอกของแดนนิรันดร์นั้นแข็งแกร่งอย่างน่าสะพรึงกลัวด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งของหลัวเฟิงมีพลังสำรอง3 ใน 10,000 ส่วน เขาจึงมั่นใจได้อย่างเต็มที่ว่าจะไม่ถูกบดขยี้ร่างอวตารของหลัวเฟิงควบแน่นอยู่ในดินแดนที่ใกล้กับแดนนิรันดร์โดยใช้พลังเงาที่ควบแน่นกลายเป็นเสื้อคลุมสีเลือดบนพื้นผิวหลัวเฟิงเดินทางมาถึงแดนนิรันดร์ได้ภายในพริบตา ตูม หลัวเฟิงจ้องมองผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่อันราบเรียบนี้รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลพลังสำรองของเขา3 ใน 10,000 ส่วนเทียบเท่ากับพลังสำรองของท่านโม่หมานประมาณ 3% เขายังคงรู้สึกกดดัน เห็นได้ชัดว่าสภาพแวดล้อมนี้เหมาะสมกับสิ่งมีชีวิตระดับบรรพบุรุษและระดับเทพเท่านั้น ใจกลางผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้มีโต๊ะกลมโบราณเพียงตัวเดียวเคียงข้างกับที่นั่งที่จัดวางอย่างงดงามถึง 29 ที่นั่งท่านหลัวเฟิงมาถึงแล้ว โครงสร้างทรงลูกบาศก์แปลกตาเสียงของมันดังก้องอยู่ในหูของหลัวเฟิงสื่อถึงความปรารถนาดีที่นั่งของท่านถูกจัดเตรียมไว้นานแล้วท่านเพิ่งมาวันนี้เองคาฟูในชุดเกราะสีขาวยิ้มพลางมองหลัวเฟิง เงาปรากฏขึ้นตราบใดที่รอยประทับแรกยังคงอยู่บนที่นั่งก็สามารถจินตนาการถึงเงานั้นได้ในภายหลังเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่กดทับจากแดนนิรันดร์ในไม่ช้า เงาทั้งหมด 28 ภาพปรากฏขึ้นและปรากฏให้เห็นซึ่งรวมถึง7จักรพรรดิจากค่ายฝึกฝนก่อนหน้า 4 จักรพรรดิจากค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิด 9 องค์ 12 องค์จากค่ายไอพีและ 5 ผู้อิสระ พวกเขาทั้งหมดมองไปที่หลัวเฟิง หลัวเฟิงขยับไปข้างๆที่นั่งพลังแผ่ซ่านไปทั่วที่นั่ง และด้วยความคิดการกลั่นกรองก็เกิดขึ้น ชั่วขณะแห่งการกลั่นโดยใช้ดินแดนแห่งนิรันดร์หลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงตัวตนทั้ง 28 นี้ในหมู่พวกเราเราได้สหายใหม่มาเพิ่มแล้วท่านหลัวเฟิงเสียงลูกบาศก์ประหลาดปีศาจรูน ดังขึ้นด้วยพลังอันเปี่ยมล้นด้วยความปิติยินดี ในห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขตมีเพียงสิ่งมีชีวิตอมตะเหล่านี้เท่านั้นที่สามารถเดินหมากได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนที่เหลือบรรพบุรุษแม้จะแข็งแกร่งแต่เมื่อล้มลงก็จะสูญสิ้นไป มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่เป็นตัวแทนของความนิรันดร์วันนี้พวกเขาได้ต้อนรับสหายใหม่ท่านหลัวเฟิง